สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เราอยู่ที่สวนดอกไม้สวนวนิดาครับอยู่ที่จังหวัด ศรีสะเกษครับพาทุกคนมาชมบรรยากาศ สวยๆบรรยากาศหอมๆ แล้วก็บรรยากาศที่เรียกว่า เป็นหนึ่งจุดเช็คอินนะครับของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อีกที่หนึ่งนะครับ นี่ครับวันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ <coughs> เดินทางมาจาก หลายๆที่นะครับถามสอบถามกันว่า วันนี้มาจากที่ไหนบ้างนะครับก็มาจากหลายๆอำเภอมาจาก ศรีสะเกษบ้างมาจากทางสุรินทร์บ้างนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะครับเข้าไปข้างในนะครับว่า ทางด้านในสวนวนิดานั้นจะมีดอกไม้สวยงามขนาดไหนนะครับ ดอกไม้ กี่ชนิดนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับ ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายทอดบรรยากาศของ สวนดอกไม้สวยๆนะครับให้คุณผู้ชมได้รับชมนะครับส่วนใหญ่มาถึงแล้วก็จะเช็คอินจะถ่ายภาพกับดอกไม้กันนะครับ หลายคนก็แต่งชุดสวยๆนะครับคุณผู้ชมมานะครับ ถ่ายภาพกับดอกไม้นี่เลยอย่างเช่น พี่ๆสองท่านพี่ๆนักท่องเที่ยวสองท่านนะครับ วันนี้เป็นบรรยากาศดีๆครับ ไม่ร้อนมาก ไม่หนาวมากอากาศ น่าจะประมาณสัก25องศานะครับคุณผู้ชม นี่ครับดอกไม้สวยๆ ครับเชิญชวนนะครับถ้าหากว่ามีเวลาว่างนะครับก็ เดินทางมาได้นะครับที่ สวนวนิดานะครับมีค่าเข้าชม50 บาทนะครับ นี่เลย มาแล้วก็เปลี่ยนกันนะครับ เปลี่ยนกันเป็นช่างภาพเปลี่ยนกันเป็น นางแบบนายแบบนะครับก็ว่ากันไปนะครับ เนี่ยครับแปลงนี้น่าจะเป็น ดอกบานไม่รู้โรยนะครับคุณผู้ชม
นี่เอาเตี้ยๆนี่ก่อน ถ้ากูลงไปแล้วมันแบบ
น้ำเงี้ยวเต็มจอ ยังไงบ่ได้เด้อไปเนี่ยไปถ่ายที่ไปดิ่งอยู่ เจ้าบ่าวเจ้าสาว บ่ได้เท่บ่ได้เท่ เอกอะไรมาไม่รู้อ่ะแต่เอกอะไรนะ นี่มันบ่ได้ เพราะว่าความสามารถ เต็มจอเลยอ่ะ อันนี้มือก็ไม่
ดอกไม้หลากสี งดงามมากครับ เห็นแล้วก็สดชื่น ชวนทุกท่านนะครับ มาสัมผัสบรรยากาศดอกไม้หอมๆ ดอกไม้สวยๆที่นี่ สวนวนิดานะครับ ออกมาจากในตัวเมือง ไม่ไกลมากครับ ประมาณ 10 กว่ากิโลเมตรก็ถึงแล้ว นี่เลยครับ เชิญชวนนะครับ มาเที่ยวกัน สวนวนิดาศรีสะเกษ ตั้ง GPS มาได้เลยครับคุณผู้ชม สวนวนิดา นะครับ ช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นแสงจะสวยมากครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าหากว่าเห็นคลิปนี้นะครับกับ สวนวนิดานะครับสวนดอกไม้ อีกจุดเช็คอินหนึ่งนะครับอีกหนึ่งจุดเช็คอินของ จังหวัดศรีสะเกษที่เชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวชมกันนะครับ